สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปดูน้องๆ K2 นะครับว่าเรียนดนตรีวิชาอะไรกันนะครับ เมื่อกี้แอบไปดูแล้วนะครับ เล่นอูคูเลเล่กันอยู่นะครับ จริงๆเนี่ยอูคูเลเล่นะครับก็ช่วยฝึกหลายอย่างนะครับ ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็ก ฝึกสมาธิ ฝึกการนับจังหวะนะครับ ต้องกดคอร์ดให้ไม่บอดด้วยนะครับ มือขวาเนี่ยฝึก strumming นับจังหวะ 1 2 3 4 นะครับ สายตาจดจ้อง ตอนเปลี่ยนคอร์ดถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ฝึกสมาธิมากๆเลยนะครับ คุณครูของเราก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ในคลาสนี้ของ K2 นะครับต้องเปลี่ยนคอร์ดแล้วนะครับ มีคอร์ด C และเปลี่ยนไป A minor ด้วยนะครับ K2 ของเราก็ไม่ได้เรียนแค่อูคูเลเล่นะครับ ยังเรียนวิชาดนตรีอีกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลองและเปียโนนะครับ เรียนดนตรีเสร็จแล้วนะครับ เริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้อยู่ในห้อง canteen นะครับกำลังอยู่ในช่วงของ Meal Time นะครับผม ตอนนี้กำลังเต้นกันอยู่นะครับในเพลง Meal Time นะครับที่ teacher เป็นคนแต่งด้วยนะครับ เด็กก่อนดื่มนมก็ได้เรียนภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ผ่านเสียงเพลงนะครับ เติมพลังกันแล้วนะครับ ไปดูคลาสภาษาอังกฤษกันดีกว่านะครับ ที่นี่นะครับเด็กของเรานะครับ เรียนภาษาอังกฤษกันทุกๆวันเลยนะครับผม ตอนนี้บรรยากาศการเรียนก็น่าจะสนุกมากๆเลยนะครับ เด็กๆมีส่วนร่วมนะครับกับ teacher เป็นอย่างดีนะครับ มาถึงห้องอาหารแล้วนะครับผมตอนนี้เด็กๆนะครับกำลังฝึกการรอคอยนะครับ ด้วยการเต้นเพลง Lunch Time นะครับ เด็กๆได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ จะได้กินอาหารได้มากขึ้นนะครับ